ตกใจกันไหมล่ะคะเด็กๆ ครูปิ่นอยากให้เด็กๆทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมีความรู้สึกท้อใจกับการเรียนนะคะ ใน อี พี ที่ สามสิบสี่ นี้นะคะ ครูปิ่นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคในการเรียนทุกอย่างไปได้นะคะ และที่สำคัญทีมงานจากบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์คุณครูทุกท่านนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วย ถ้าอยากได้รับกำลังใจพร้อมกับเทคนิคการทำข้อสอบดีๆ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
โอเค วันนี้ครูเต้ยจะมาสอนในเรื่องของ verb to do verb to do มี สอง กรณี กรณีที่เป็น verb ช่วย กับกรณีที่เป็น verb แท้ verb ช่วยเนี่ยก็คือช่วยในสร้างประโยคนั่นเอง ส่วน verb แท้เนี่ยแปล แปลว่าทำลูก verb ช่วยไม่ต้องแปล ไม่แปล verb แท้ต้องแปลว่าทำอ่ะ ทีนี้ subject ที่เป็นเอกพจน์ he she it เราจะใช้ does ส่วน subject ที่เป็นพหูพจน์ เราจะใช้ do นะอ่ะทีนี้ข้อนี้เป็น he ดังนั้นเป็นเอกพจน์เราต้องใช้ does ข้อไหนเอ่ย ข้อไหนเอ่ย ตอบข้อสองลูก does ทำไมถึงตอบ did ไม่ได้ล่ะครู เพราะว่าอะไร มันมีคำว่า today ที่แปลว่าวันนี้อยู่แสดงความเป็นปัจจุบัน ตอบข้อที่สองลูกถูกต้องที่สุด โอเค ข้อสองลูก the teachers เติม s เป็นพหูพจน์ ดังนั้นใช้ do หรือ does ต้องใช้ ใช้อะไรเอ่ย ใช้ do ข้อที่ไม่ใช่ do ตัดทิ้ง เห็นคำว่า every day ปุ๊บ แสดงว่าเกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอ จะเป็นปัจจุบันเนาะ อ่ะ ดังนั้นตอบข้อหนึ่งลูกใช้ do อย่างเดียว ใช้ did ไม่ได้ เพราะว่า did มันต้องใช้ในรูปของอดีต เป็น verb สอง does did ก็ไม่ได้ มันจะ verb ชน verb ไม่ได้ แปลว่าคุณครูเนี่ยทำงานหนักทุกวัน ตอบข้อหนึ่งนั่นเอง โอเค ข้อสามลูก ข้อสามสังเกต yesterday แปลว่าเมื่อวาน มันแสดงว่ามันแปลว่ามันเป็นอดีตลูก มันแปลว่าเมื่อวานนี้ ดังนั้นอะไรที่จะเป็นอดีตได้ก็คือ did ต้องเป็น verb สองลูก ดังนั้นข้อที่เป็น did ตอบข้อที่สาม ส่วนข้ออื่นเป็น do ไม่ได้ does ไม่ได้ does did verb ชน verb ก็ไม่ได้ ดังนั้นตอบข้อสามจึงถูกต้องที่สุดลูก He did it yesterday เธอทำมันในเมื่อวานเนี้ย อืมทำอะไรก็ไม่รู้ โอเค ข้อสี่ลูก ข้อสี่เป็น subject เป็น Nick เป็นเอกพจน์ ดังนั้นเราจะใช้อะไร ใช้ อ่า ใช้ does ลูกอะไรที่เป็น does ตอบข้อ สอง ได้เลย Nick does nothing this week เขาไม่ได้ทำอะไรเลย nothing แปลว่าไม่ได้ทำอะไร nothing ก็คือไม่ได้ทำอะไร ตอบข้อ สองลูกใช้ does นั่นเอง โอเค ข้อ ห้า ลูกดูข้อ ห้า ก่อน เจน เอกพจน์ subject เอกพจน์ อ่ะ ดูซิ จริงๆ ตรงนี้มันเป็นซ้ำซ้อน อ่ะ โทษที ตัดดูให้ครูทิ้งก่อนนะ อันนี้ตัดทิ้งไปก่อน อ่า housework today today เป็นปัจจุบัน ปจบ ปัจจุบัน ควรเป็นอะไรดี เป็นปฏิเสธอะปฏิเสธจะต้องเป็น do does บวกกับ verb บวกกับ do นั่นแหละ ก็คือเป็น verb ไม่ผัน อืม ในกรณีที่เป็นปัจจุบัน ดังนั้น นางต้องเป็นอะไรเจนเป็นเอกพจน์ จะต้องใช้ does อะไรที่เป็น does เลย ดูสิ ดูสองกับสามลูก อ่ะ จะต้องตามด้วย verb ไม่ผันก็คือ do ดังนั้นตอบข้อที่สามนั่นเอง ตอบข้อสามนะ เป็น verb ไม่ผัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้และความสุขอย่างเต็มเปี่ยมกันไหมคะ อย่าลืมกดติดตามเพจนะคะ แล้วก็ YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ก่อนจากกันค่ะ ครูปิ่นขอฝากคำคมเล็กๆ น้อยๆ ให้กับเด็กๆนะคะ เอาไว้ว่าการเรียนที่ดีนะคะ ไม่ใช่การเรียนอย่างหนัก แต่เป็นการเรียนในสิ่งที่รัก และเป็นการเรียนในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ